สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูจะมาแชร์วิธีทำกล้วยฉาบรสหวานแบบง่ายๆนะคะ รสชาติอร่อยกรอบน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พร้อมคำนวณต้นทุนให้พี่ๆได้ดูด้วยนะคะว่าต้นทุนที่เราใช้นะคะ เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการล้างกล้วยนะคะ หรือการแช่กล้วยในน้ำเกลือเนี่ย เราก็เปิดน้ำนะคะ ใส่กระมังนะคะไว้ แล้วก็นำเกลือลงไปนะคะ ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็นำกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านำมาปอกเปลือก ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก 5-10 นาทีค่ะ ห้ามแช่ไว้นะคะ ค้างคืนนะคะ หรือแช่ไว้นานๆนะคะ จะทำให้กล้วยของเรานิ่ม เพราะว่าน้ำเกลือนะคะ จะทำให้กล้วยเนี่ยนิ่มจนเกินไปนะคะ เหมือนเวลาที่เราดองผักนะคะ ถ้าเราแช่ไว้นานๆเนี่ยผักของเราก็จะเหี่ยวนะคะ อันนี้กล้วยน้ำว้าก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดประมาณ 2-3 น้ำ นำมาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวนำไปฉาบกันค่ะ
ระหว่างที่รอกล้วยให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ1แก้ว น้ำตาลใส่ลงไปประมาณ7ขีดนะคะ หรือประมาณ700กรัม ตามด้วยเนยนะคะ เกลือนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยใบเตยนะคะ ใบเตยจะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ พอทุกอย่างเริ่มละลายนะคะ เราก็จะปิดไฟ จากนั้นก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ใช้มือแตะได้นะคะ เพื่อชิมรสชาตินะคะ การเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ใช้มือของเรานะคะ แตะชิมรสชาตินะคะ เขาก็จะออกหวานๆเค็มๆนะคะ รสชาติจะออกหวานเค็มนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมนะคะ หนูก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการฉาบกล้วยกันนะคะ ในส่วนของการปรับมีดนะคะ ให้ปรับมีดนะคะ เท่ากับมีด2คมนะคะ ที่เราหาซื้อได้นะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปที่เป็นด้ามสีส้มๆนะคะ ปรับประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ย ถ้าเราปรับนะคะ ขนาดหนาจนเกินไป เวลาฉาบออกมาเนี่ย จะมีความแข็งนะคะ จะทำให้กล้วยไม่กรอบแล้วก็ไม่อร่อย ใส่ใบเตยลงไปค่ะ แล้วก็นำกล้วยนะคะ มาสไลด์เป็นแผ่นกลมๆนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ ก็จะดีหน่อยกล้วยนะคะ จะไม่ติดเป็นก้อนค่ะ แล้วก็จะทำให้กล้วยนะคะไม่ดำด้วยค่ะ บางทีเราสไลด์ทิ้งไว้เขาอาจจะดำนะคะ กระทะใบนี้นะคะ หนูใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณขวดหนึ่งนะคะ ขวดน้อยๆ กระทะใบหนึ่งนะคะ ก็น่าจะใส่กล้วยได้นะคะ ประมาณสัก 4-5 ลูกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบแผ่นนะคะ ถ้าแบบแผ่นจะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 ลูกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการคนนะคะแบบนี้บ่อยๆ เพื่อให้กล้วยของเรานะคะกรอบทั่วถึงค่ะ แล้วก็จะไม่จับเป็นก้อนด้วยนะคะ ส่วนไฟที่ใช้ให้ใช้ไฟปานกลางไปหาไฟแรงนะคะ ไม่เชิงแบบว่าแรงจัดเลยนะคะ แรงกำลังพอดีค่ะ ฟองอากาศของเขานะคะ เริ่มจะหมดแล้วค่ะ แต่ว่ากล้วยนะคะมีความกรอบแล้ว แต่ว่าสีเนี่ยยังไม่สวยดี เราก็ทอดไปอีกนะคะ สักพักหนึ่ง ให้สีของกล้วยเนี่ยเหลืองสวยกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ สีกล้วยนะคะ เริ่มเหลืองสวยประมาณนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปทอดรอบสองนะคะ ถ้าเข้มกว่านี้เขาจะไหม้นะคะ สะบัดน้ำมันนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ สะบัดแรงๆนะคะ เป็นไงคะ เสียงกรอบมากๆเลยค่ะ เหลืองสวยด้วยนะคะ แล้วก็จะพักใส่กระด้งนะคะ ก็ทอดอีกนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะทอดกล้วยหมดค่ะ ทุกครั้งที่เราทอดนะคะ ใส่ใบเตยลงไป ตามด้วยเนยหรือมาการีนนะคะ แล้วก็จะเกลี่ยเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ หลังจากที่เรานะคะทอดกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะมาเทนะคะ ในส่วนของน้ำเชื่อมใส่ลงไปในกล้วยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะคลุกให้เข้ากัน แล้วก็รินน้ำออกเลยนะคะ ห้ามแช่ทิ้งไว้นะคะ ถ้าเราแช่ทิ้งไว้เนี่ยจะทำให้กล้วยนะคะ อมน้ำเชื่อมมากจนเกินไป เวลาที่เรานำไปทอดรอบสองเนี่ยเขาจะไม่กรอบนะคะ ผมก็จะราดลงไปนะคะในกล้วยเลยค่ะ แบบนี้ เวลาที่เราใส่น้ำเชื่อมนะคะ ให้เราใส่ทีละกะละมังนะคะ กะละมังประมาณนี้ค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ4หวีนะคะ 1กะละมังประมาณ4หวี เขย่าแบบนี้นะคะ ร่อนแบบนี้ค่ะ สำหรับกล้วยนะคะกับน้ำเชื่อมเนี่ยที่เราคลุกนะคะ ก็เข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็จะรินออกนะคะ รินน้ำเชื่อมออกเลยห้ามแช่ทิ้งไว้นะคะ อย่างที่บอกไปถ้าแช่ทิ้งไว้นะคะ กล้วยของเราเนี่ยจะไม่กรอบ ในส่วนของไฟนะคะที่ใช้ก็ ความแรงนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการทอดรอบ2นะคะ ประมาณ กลางไปหาแรงหน่อยๆนะคะ อันนี้เขาจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นแบบฟู่เนาะ ฟังจากเสียงเอานะคะ ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าใช้แรงจัดนะคะ ก็จะทำให้กล้วยของเราเนี่ยไหม้ค่ะ หรือจะไหม้น้ำตาลก่อนนะคะ สำหรับการทอดรอบ2อย่างที่บอกไปก็คือทุกครั้งที่เราทอดนะคะ หนูก็จะเปลี่ยนน้ำมันค่ะ เปลี่ยนน้ำมันใหม่เลยนะคะ น้ำมันที่ทอดรอบแรกเนี่ยเราก็เอาทิ้งค่ะ แต่ถ้าน้ำมันรอบ2นะคะ ถ้าเขาเหลือเนี่ย เราก็ใช้ผ้าขาวกรอง เศษขี้ผงนะคะ ออกแล้วก็นำมาเทใส่ขวดนะคะ แต่ว่าต้องปล่อยเขาเย็นก่อน แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นนำมาทอดกล้วยรอบแรกได้ค่ะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะทอดกล้วยรอบ2เนี่ย เราก็เช็คน้ำมันก่อนนะคะ ใส่กล้วยลงไป ถ้าฟูขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็นำกล้วยลงไปฉาบเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้นะคะ จะทำค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะคะ แบบนี้ สังเกตว่าจะได้ที่หรือยังนะคะ ให้ดูที่เสียงของน้ำตาลนะคะ ถ้าไม่ได้เสียงแล้วนะคะ ก็แปลว่าใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ตักนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ สะบัดแบบนี้แรงๆนะคะ กล้วยของเราจะไม่อมน้ำมันเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากล้วยของเรานะคะจะหมดค่ะ ถ้าไฟที่เราใช้นะคะ เขาได้ที่นะคะ เวลาที่นำไปทอดรอบสองเนี่ย แบบนี้นะคะ เขาจะไม่ไหม้นะคะ เห็นไหม น้ำตาลนะคะ ไม่ไหม้เลยค่ะ พยายามสะบัดแรงๆนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ เราก็ฉาบเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมีความร้อนนะคะ เราก็จะใช้นะคะที่คีบแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือส้อมก็ได้ค่ะ มาเกลี่ยนะคะ ให้เขาคลายความร้อน ห้ามนำนะคะ ไปเป่าพัดลมค่ะ ถ้าเราเป่าพัดลมเนี่ยจะทำให้กล้วยของเรานะคะ ไม่กรอบแล้วก็จะมีความเยิ้มของน้ำตาลค่ะ แล้วก็ใช้วิธีเกลี่ยแบบนี้เอาค่ะ จนกว่าเขาจะหายร้อนนะคะ ฟังจากเสียงนะคะ กรอบมากๆ แล้วก็ในส่วนของน้ำตาลนะคะ ก็จะไม่จับเป็นก้อนค่ะ เคลือบแผ่นสวย โอเคค่ะ กล้วยของเรานะคะ ก็เย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแพ็คค่ะ ก่อนที่จะนำไปแพ็คนะคะ ให้พี่ๆนะคะนำถุงพลาสติกนะคะ แบบไหนก็ได้ค่ะนำมาใส่กล้วยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแพ็คค่ะ ถ้าเราใส่กระด้งทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เขาจะโดนลมนะคะ จะทำให้น้ำตาลเนี่ยเขาละลายค่ะ จะทำให้กล้วยของเรานะคะ มีความเยิ้มแล้วก็จะไม่กรอบนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะที่หนูบอกนะคะ เป็นประจำเลยสำหรับเวลาที่เราฉาบกล้วยแบบนี้นะคะ ในส่วนของขั้นตอนการแพ็คนะคะ ก็ไม่ต้องเอาออกจากถุงนะคะ ก็แพ็คในนั้นเลยค่ะ ง่ายดีค่ะ ถ้าโดนลมก็อย่างที่ว่านะคะ เขาจะไม่กรอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนการแพ็คอีกทีนึงนะคะสำหรับกล้วยฉาบนะคะ ที่หนูพักใส่ถุงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการแพ็คกันนะคะ ดูค่ะว่ากล้วยของเรานะคะ กรอบขนาดไหน กรอบมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ขยำแบบนี้นะคะ กรอบอร่อยน่ารับประทานแล้วก็หอมเนยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของถุงนะคะ หนูใช้อยู่ที่ 5.5 คูณ 8 ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มขั้นตอนการแพ็คกันเลยนะคะ ถ้าขายส่งนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณถุงละ 18-20 บาท เขาอาจจะไปขาย 20 หรือ 25 นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ จะทำแบบไหน อันนี้หนูก็น่าจะส่งอยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ 18 บาท หรือถ้าพี่ท่านใดนะคะ มีกล้วยที่บ้านเนี่ย ถ้ากล้วยของเรานะคะ ไม่ได้ซื้อเนาะ เราก็ส่งอยู่ที่ประมาณ 15 บาทก็ได้นะคะ หรือจะฝากตามร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายของชำขายได้นะคะ แพ็คแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายรสชาติอร่อยกรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของกล้วยด้วยนะคะ ท่านใดนะคะต้องการมองหาอาชีพเสริมนะคะ ก็นำสูตรนี้ไปทำขายได้ค่ะ ค่ะ กรอบมากๆ
เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันนะคะสำหรับต้นทุนที่นำมาทำกล้วยฉาบครั้งนี้นะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้า4หวี อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่เราปลูกเองค่ะ ก็อาจจะไม่มีต้นทุนอะไรมากนะคะ น้ำตาล7ขีด15 บาท เกลือ1ถุง2บาท เนยเค็มแท้50 บาท ถ้าไม่มีให้ใช้เนยเทียมยี่ห้อแซมสัน น้ำมันปาล์ม2ขวด84 บาท สำหรับน้ำมันปาล์มนะคะ หนูก็จะหักนะคะ แค่ขวดเดียวเท่านั้น เนื่องจากว่าขวดที่2ที่เรานำไปทอดรอบ2เนี่ย เราสามารถวนนำมาทอดรอบแรกได้นะคะ ก็เลยหักแค่ขวดเดียว ถุงนะคะสำหรับแพ็คขนมใบละ2บาท อีก15ใบก็ตกอยู่ที่50 บาท รวมต้นทุนทั้งหมดนะคะ ที่เราใช้ไปอยู่ที่ประมาณ109 บาท ขายได้ทั้งหมดนะคะ อีก15ถุงก็เท่ากับ450 บาท หักแล้วนะคะ ก็จะได้กำไรอยู่ที่341 บาทค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ